ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินติดคลองนะครับเนื้อที่3ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางตะเคียนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเหมาะสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับเพื่อที่จะปลูกบ้านพักริมคลองนะครับของเราติดคลองนะครับโดยที่ไม่มีถนนตัดผ่านเลยนะครับเหมาะมากนะครับท่านที่จะปลูกบ้านพักริมคลองนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับนี่นะครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่ครับเราวิ่งตรงออกไปประมาณ1กิโลกับอีก800เมตรนะครับเราจะไปถึงถนนหมายเลข3351นะครับแล้วก็จากที่นี่นะครับไป1กิโลกับอีก800เมตรนะครับเราเลี้ยวขวานะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงห้างเวสเกตนะครับก็อยู่ที่61กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่63กิโลนะครับแล้วก็จากตรงนี้ไปถึงศาลายานะครับก็อยู่ที่61กิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปประมาณ3กิโลนะครับเราจะไปถึง4แยกบางสามนะครับ นี่ครับบริเวณโดยรอบที่ดินของเรานะครับของเราจะเป็นชุมชนเลยนะครับเพื่อนบ้านเยอะแยะเลยนะครับ เนี่ยครับถือว่าไม่เปลี่ยวนะครับ เนี่ยครับด้านฝั่งตรงข้ามนะครับเขาก็ขุดทำเป็นโคกหนองนานะครับปลูกต้นไม้ปลูกไผ่ขุดเป็นบ่อเอาไว้เลี้ยงปลานะครับเนี่ยได้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ เนี่ยของเราติดถนนนะครับน้ำไฟพร้อมเลยนะครับ นี่นะครับแนวที่ดินของเรานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับตรงนี้นะนี่ครับ นี่ครับจากตรงนี้นะครับเราไปนี่นะครับเราจะได้ความกว้างนะครับด้านหน้าที่ติดถนนนี่ครับอยู่ที่30เมตรนะครับแล้วก็ความลึกนะครับนี่ครับจากตรงหลักเขตเราตรงนี้นะนี่ครับตรงนี้นะครับ พอจากนี้นะครับเราตรงไปนี่เลยนะครับเนี่ยตรงไปนี่นะครับ เราจะได้ความลึกนะครับจาก ถนนนะครับไปถึงช่วงด้านท้ายนะครับจะลึกอยู่ที่ประมาณ159เมตรนะครับนี่ครับส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นแปลงที่ดินของเรานะครับ นี่ครับท่านที่จะปลูกบ้านพักตากอากาศบ้านสวนนะครับถือว่าเหมาะมากนะครับเราได้บรรยากาศคือวิวท้องนาวิวธรรมชาตินะครับเนี่ยด้านตรงถนนนะครับเนี่ยเราอยากจะ ถมดินนะครับถมดินขึ้นมาทำเป็นโคกปลูกบ้านนะครับได้บรรยากาศเลยนะครับด้านหน้าเรายังติดถนนนี่นะครับเผื่อเราจะ เปิดเป็นร้านขายของนะครับเรายังขายของได้นะครับเพราะนี้เนี่ยเป็นชุมชนนะครับพอถัดจากเราไปนะครับก็จะมีเพื่อนบ้านเป็นระยะระยะนะครับเพราะเส้นนี้นะครับรถ10ล้อรถขาจรนะครับก็จะวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับ นี่นะครับเสาเขตของเรานะครับด้านแถบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็จากนี้นะครับนะครับส่วนด้านหน้านะครับเนี่ยครับที่เรามองเห็นเสาไฟฟ้านะครับแล้วก็ลงมานี่เลยนะครับเนี่ยเสาเขตเราอยู่ประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับของ กรมชลนะครับของทางหลวงนะครับเขากันเอาไว้นะครับค่อนข้างเยอะนะครับนี่นะครับสังเกตดูจากเสานี่นะนี่ครับ เนี่ยเสาเขตนี้นะครับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไปหาถนนนะครับเนี่ยกันเอาไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพราะว่าของเราจะได้ เขาเรียกว่าที่งอกนะครับ งอกทั้งด้านหน้าที่ติดถนนนะครับแล้วก็ได้ที่งอกด้านที่ติดคลองอีกนะครับ เนี่ยส่วนด้านนี้นะครับจะเป็นพื้นที่ของเรานะครับตอนนี้ทางเจ้าของนะครับก็ปลูก มะระอยู่นะครับเนี่ยครับทำสวนมะระอยู่นะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับเราอยากจะถม ดินขึ้นมานะครับทำให้โคกปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านได้เลยนะครับของเราติดถนนนะครับ นี่นะครับตอนนี้ ทางเจ้าของก็ยกล่องนะครับปลูกมะระอยู่นะครับ นี่ครับดินดีด้วยนะครับ นี่ครับด้านแถบนี้นะเดี๋ยวผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับนะนี่ครับส่วนนี้คือเสาเขตเรานะครับเนี่ยเราก็มานี่เลยฟื้ไปนี่นะครับ เนี่ยจากนั้นเราก็วิ่งตรงไปถึงคลองเลยนะครับ เราจะลึกอยู่ที่ประมาณ159เมตรนะครับ นี่นะครับครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผม 0989158974 นะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ 800,000 นะครับ นะครับของเราด้านช่วงด้านหน้านะครับจะ ยกล่องปลูกมะระนะครับ เนี่ยทำเป็นซุ้มไว้นะครับเป็นไงเนี่ย นี่นะครับ เวลาเก็บได้เก็บง่ายนะครับแล้วก็ส่วนด้านหลังนะครับก็ยังแบ่งพื้นที่เอาไว้ ปลูกข้าวนะครับ นี่ครับด้านนี้นะครับ ยังเหลือพื้นที่เอาไว้ปลูกข้าวนะครับ นี่ครับบรรยากาศดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับท่านใดที่จะเกษียณอายุนะครับอยากจะมีที่ดิน เป็นของตัวเองนะครับเนื้อที่ไม่มากนะครับ ด้านหลังยังติดบรรยากาศวิวคลองครับที่หลายๆท่านนะครับใฝ่ฝันนะครับอยากจะมีที่ดินติดคลองนะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับนึกถึงบรรยากาศเก่าๆตอนเป็นเด็กนะครับเห็นคนแก่คนเฒ่านะครับพายเรือหาปลานะครับสมัยก่อนนะครับ ใช้ชีวิตทางเรือกันนะครับของเราเนี่ยคือแปลงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเนื้อที่ไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปนะครับ เนี่ยครับของเราเป็น พื้นนาอยู่นะครับครับเดี๋ยวผมตัดจากตรงนี้นะครับไปเจอกันช่วงด้านท้ายนะเพราะด้านนี้ เราไม่มีอะไรละนะครับเดี๋ยวผมจะต้องเดินอ้อมไปนู่นนะครับเพื่อที่จะ พาไปดูแนวเขตแล้วก็พาไปดูคลองด้านหลังนะครับ ครับตอนนี้ผมมาอยู่ช่วงด้านที่ติดคลองนะครับนี่นะครับคลองด้านหน้านะครับอันนี้เขาเรียกว่าคลองสองพี่น้องนะครับคลองนี้เป็นคลองค่อนข้างใหญ่นะครับลองแม่น้ำเลยนะครับนี่ครับจากตรงที่ผมยืนอยู่นี่นะครับนะชายขอบนี่เห็นไหมนี่ครับชายขอบแม่น้ำนะครับแล้วก็ไปยันนู่นเลยนะครับนู่นนะครับ กว้างอยู่ราวๆประมาณ30กว่าเมตรเลยนะครับถือว่าเป็นคลองค่อนข้างใหญ่และกว้างมากนะครับ นี่ครับเราจะปลูกบ้านพักริมคลองนะครับเหมาะเลยนะครับถมดินขึ้นมานะครับ ปลูกบ้านให้โดดเด่นนะครับดูสวยนะครับ ครับด้านที่หันหน้ามาทางคลองนะครับด้านนี้จะเป็นทางทิศตะวันตกนะครับของเรา ด้านแถบทางถนนด้วยนะครับของเราจะเป็นทางทิศตะวันออกนะครับนี่ครับแนวขอบเขตที่ดินของเรานะนี่ครับ นี่ครับถ้าเรามองไปตรงนี้นะครับนะเนี่ยเอา ตรงเสาไฟฟ้าเป็นเกณฑ์นะครับนะเนี่ยของเราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมลองปรับมุมกล้องนะครับแป๊บหนึ่งนี่นะครับเนี่ยนะเนี่ยที่ผมปรับมุมกล้องนะครับเดี๋ยวผมชี้ดูแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับ FC เห็นไหมครับ แป๊บหนึ่ง มือผมบัง นี่ครับนิดนึงตรงนี้นะพอดีผมปรับมุมกล้องนะครับอันนี้คือหลักเขตของเรานะครับนะเนี่ยครับเรามองนี่นี่ครับค่อยๆปรับลงนะครับ เนี่ยครับนี่คือเสาเขตเรานะครับนี่ครับจากด้านถนนนะครับมาถึงเสาเขตเรานะครับอยู่ที่159เมตรนะครับแล้วก็จากด้านตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราไปนี่แหละปุ๊บนะครับไปถึงตรงช่วงเกือบถึงบ้านนะครับก็จะได้ความกว้างนะครับด้านหน้า30ด้านหลังก็30เช่นกันนะครับเรายังได้ที่งอกอีกนะครับเพราะว่าจากเสาไฟฟ้าใช่ไหมครับจากเสาไฟฟ้าแล้วก็มาหาตรงที่ผมเนี่ยครับงอกอยู่ประมาณงานกว่าเลยนะครับจะงอกทั้งด้านหน้าถนนแล้วก็งอกด้านที่ติดคลองด้วยนะครับเนี่ยครับถือว่าดีเลยนะครับเวลาเราจะปลูกบ้านพักริมคลองนะครับเหมือนกับเจ้าอื่นๆเขานะครับนะเนี่ยครับ เขาถมดินเข้ามานะครับถมดินเข้ามาปุ๊บนะครับแล้วก็ปลูกบ้านริมคลองนะครับเอาไว้มองบรรยากาศเนี่ยครับ เป็นคลองค่อนข้างกว้างนะครับ นี่ครับได้บรรยากาศความเป็นส่วนตัวเลยนะครับ นี่ครับแล้วก็ด้านแถบโน้นนะครับนะครับไปประมาณชายขอบบ้านนะครับผมอาจจะไม่ได้พาไปนะครับเพราะว่าจะมี
สุนัขดุ
สุนัขดุนะครับเนี่ยอยู่ตรงโน้นนะครับมีสุนัขค่อนข้างดุนะครับตัวเท่าลูกแมวเอง <laughs> เสียงเห่าอยู่เนี่ยเป็นไงเป็นไงเนี่ย นี่นะครับนู่นวิ่งอยู่นู่นนะครับเนี่ยสุนัขดุนะ เนี่ยครับมุมนี้นะครับเนี่ยเราปลูกบ้าน พักริมคลองได้ บรรยากาศเลยนะครับ ครับท่านใดที่อยากจะเห็นพื้นที่จริงนะครับหน้างานนะครับที่ดินแปลงเนื้อที่3ไร่นะครับของเราอยู่ที่ตำบลบางตะเคียนอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ800,000นะครับ เนี่ยครับผมอาจจะไม่ได้พาไปนะเนี่ยครับจะมีหมามีอะไรอยู่นะครับเราก็ไม่อยากวุ่นวายนะครับให้ FC ผมดูบรรยากาศเอาตามนี้นะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินเขตปริมณฑลและพื้นที่ใกล้เคียงนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ FC ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ FC ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านวันนี้ผมและทีมงานก็ bye bye ขอบคุณครับ